Jurassic Park ที่เมืองไทยนะครับ ตอนนี้ไดโนเสาร์ก็ได้มาบุก สมุทรสาครแล้วนะครับ ที่ทางจะไป วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ Jurassic World Water Park coming soon อยู่ก่อนถึงวัดพันท้ายประมาณ 500 เมตรนะครับ วัดที่มีรูปปั้นไก่มากที่สุดในประเทศไทยหรือในโลกเนี่ยครับ นี่ก็คือ Jurassic Water Park นะครับ มีไดโนเสาร์ หลายชนิดนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังก่อสร้างอยู่ น่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ สำคัญแห่งหนึ่งของสมุทรสาครนะครับ ใหญ่โตมากเลยนะครับ มีไดโนเสาร์หลายชนิด นะครับ มารอรับท่านผู้ชม ที่ Jurassic Water World Water Park นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ชมฟรีๆนะครับ เพราะว่า ยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ คนก็เริ่มเข้ามาเที่ยวมาชมแล้วนะครับ มาถ่ายรูปกัน น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยนะครับ ลงทุนมหาศาลนะครับ ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ สูงประมาณ 7 เมตรได้ ไม่ทราบพันธุ์อะไรนะครับ หลายเผ่าพันธุ์มากเลยครับ เป็นการตลาดที่ดีมากนะครับ ที่ใช้ไดโนเสาร์เนี่ยมาดึงดูด ลูกค้านะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นที่เดียวในเมืองไทยนะครับ ที่มีไดโนเสาร์ มากมายขนาดนี้นะครับ ใหญ่โตจริงๆครับตัวนี้น่าจะประมาณ อาจจะถึง10 เมตรได้มั้งครับ นะครับ ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆเยอะด้วย นี่ถ้าไดโนเสาร์เหล่านี้เป็นสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมานี่สงสัยคงจะวิ่งกันป่าราบแล้วครับ เพราะว่าสร้างได้ใหญ่โตแล้วก็เหมือนมาก ยังมีความรู้สึกว่า แววตาแล้วก็กิริยาท่าทางเนี่ย เหมือนกำลังจะ หาอะไร กินใส่ท้องอยู่ด้วยนะครับ นี่ผมก็มาอยู่ใต้ ท้องของไดโนเสาร์นะครับ นี่ก็ ตีนเล็บของไดโนเสาร์นะครับ นี่เลยครับ Jurassic Water Park นะครับ ที่สมุทรสาคร นะครับ ทางไปวัดพันท้ายนะครับ ห่างจากวัดพันท้ายก็ประมาณ500 เมตรนะครับ